บาบิโลน ชื่อของมันคือตำนาน คืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งโลกโบราณ และคือสุสานที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน ค่ำคืนนี้คือคืนเดือนดับ ความมืดที่สมบูรณ์แบบที่สุดได้กลืนกินซากหินทราย จนเส้นขอบฟ้าระหว่างโลกกับยมโลกเลือนหายไปจากสายตา แต่ความเงียบกลับไม่สมบูรณ์ ลึกลงไปใต้ซากวิหารที่พังทลาย มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เงาหนึ่ง สูงกว่ามนุษย์ เคลื่อนไหวอย่างผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่มนุษย์ มันคลานออกมาจากหลุมใต้พื้นหิน เสียงครางต่ำ ก้องสะท้อนมาจากใต้พิภพ เสียงของการรอคอยนับพันปี มันคือ กัลลู ปีศาจผู้กินซากศพจากตำนานเมโสโปเตเมียที่เก่าแก่กว่าประวัติศาสตร์ แสงจันทร์ที่ไม่มีอยู่จริง สาดส่องให้เห็นร่างของมัน เงาดำที่บิดเบือนความเป็นจริง คำถามไม่ใช่ว่ามันคืออะไร แต่คำถามคือ อะไรที่ปลุกมันขึ้นมา หลังจากหลับไหลอย่างยาวนานนับสหัสวรรษ